ปกป้องผิวจากแดดได้อย่างเต็มที่ มูดรีม เพื่อผิวที่ดียิ่งขึ้น เทราลอจิก ในช่วงที่แล้ว ทีม A ใช้ทั้งดวงและความสามารถในการคว้าชัยจากภารกิจย่อยมาได้ มาชมกันต่อครับ ว่าสิทธิพิเศษที่จะได้วันนี้คืออะไร
กลับเข้าสู่รายการ The Celeb War ครับคุณผู้ชมครับมาถึงภารกิจหลักของพวกเขาแล้วนะฮะพวกคุณเปลี่ยนเสื้อกันเรียบร้อยนะนะสวยหล่อกันเลยนะครับตอนนี้พร้อมกันไหมฮะ
พร้อมค่ะ
นี่จะเป็นภารกิจหลักของพวกคุณนะครับและภารกิจหลักนี้มีชื่อว่าภารกิจ One Shot One Kill
กติกา One Shot One Kill ทั้ง สาม ทีมจะต้องถ่ายรูปกับสินค้าเพื่อ present แบรนด์ที่ตัวเองได้รับให้ถูกใจผู้ชมมากที่สุด โดยตัดสินจากคะแนน สอง ส่วน ส่วนแรกผู้ชมในสตูดิโอ หนึ่งร้อย คน และส่วนที่ สอง คะแนนพิเศษจากช่องทางโซเชียลมีเดีย
จำได้ไหมว่า ทีมที่ชนะภารกิจย่อยจะได้รับไอเทมลับ และไอเทมลับที่ว่านั้นคือ ตากล้องมืออาชีพพร้อมอุปกรณ์ครบชุดนั่นเองนะครับ
เราก็เลิกกังวลเรื่องคนถ่าย เราก็มาโฟกัสที่คอนเซปต์ของเราแล้วก็เราจะนำเสนออะไรเราจะ present อะไรดีมากที่ที่เราได้ได้แต้มต่อมาเป็นของเรา
ก็เอาไปเถอะ คือยุคสมัยเนี้ยมันคือยุคสมัยของคนที่แบบเสพอะไร real ๆ อะไรที่แบบว่าเวอร์ perfect เกิน เขาอาจจะแบบอุ้ยขายของ hard sell ปัดทิ้ง
มันอยู่ที่ไอเดียมากกว่าค่ะ
น่า
กล้องจะคุณภาพดีขนาดไหน แต่ถ้าคอนเทนต์ซ้ำๆเดิมๆ มันไม่ดูแตกต่าง มันก็ได้ภาพสวยภาพชัด แต่เรื่องความ create มันต้องดูอีกทีหนึ่ง
พูดได้ดี เพราะฉะนั้นผมจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณทั้งสองทีมที่เหลือทั้งทีม B และทีม C ครับ
ได้ด้วยเหรอคะ
สิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือ โทรศัพท์มือถือพร้อมกับขาตั้งมือถือครับผม
อ่ะก็ได้อยู่
อย่างน้อยคุณยังมีอุปกรณ์อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มเลือกสินค้ากันเลยครับจะมีแผ่นป้ายหมายเลขหนึ่ง สอง และสามเลยครับผมให้ทีม A เป็นคนเลือกก่อน
เอาสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับอ่ะหมายเลขสองครับมาคือ
มาครั้งที่แล้วก็ได้
และทีม A นะครับจากแบรนด์ Centurion ยี่สิบสี่ นะครับจะมีสินค้าดังนี้ครับมี Time Reverse Repair Toner และ Tightening Ampoule Pad ครับ
หนูรู้สึกว่าทีมหนูพรีเมียม ถ้าหนูเป็นลูกค้าหนูรู้สึกว่าสินค้าที่มันแบบดูดี luxury แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ย พอมีพรีเซนเตอร์ดีๆสามคนนี้เข้ามา มันยิ่งส่งเสริมผลิตภัณฑ์ค่ะ
ทีม B ครับ
ค่ะ
เลือกเลยครับตอนนี้เหลือหมายเลขหนึ่งและสามครับ
ไปเลยหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับจะได้สินค้าจากแบรนด์ Hanip Do It นะครับ แบรนด์นี้จะเป็นสินค้าเป็นขนมสาหร่ายย่างมี สี่ รสชาติด้วยกันดังนี้ครับ มีรสชีส sweet sauce spicy และวาซาบิ
เราได้ฮันนิปดูอีทเป็นสาหร่ายกินเล่นเป็น K Snack K Pop K Hip คือเป็นรูปแบบใหม่ของ snack ที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โอ้โห คราวนี้เข้าทางเลยง่ายเลย
ทีม C ไม่ต้องเลือกแล้วหมายเลขสามครับ และทีม C จะได้สินค้าจากแบรนด์ Six Tag ครับ ซึ่งมีสินค้าดังนี้ครับ วิซีแอมพู Hyper Cheese Sunscreen Bubble Ampoule Toner ครับ
อ่าเขามี tagline ของเขา Six Tag ก็คือ Six Sack บวกกับ Tag แบบความเป็นตัวตนของคุณที่ไม่มีขีดจำกัดดังเนี้ยเราจะคิดอะไรก็ได้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยได้ product นี้เรานอกกรอบได้เราไม่ซ้ำได้เราแบบไปสุดได้
แต่ละทีมจะมีเวลาสุมหัวคิดไอเดียทีมละ สามสิบ นาที มาดูกันว่าเวลาเพียงเท่านี้จะได้ไอเดียแบบไหนออกมาครับ
ข้อได้เปรียบของเราคือเราสามารถ plan ได้ว่ารูปที่เราต้องการเราอยากได้แบบไหนพอเราได้ตากล้องมืออาชีพกับกล้องที่เป็นโปรมาเนี่ยเราก็อยากได้รูปที่มันดูมีมิติดูมี layout แล้วก็ดูมีแสงมีเงาที่มันที่มันดูพิเศษขึ้นมา
ยิ่งเราถือเป็นมือยิ่งสวยป่ะ
อ๋อแล้วเหมือนยื่นมือ
มือสามอันแล้วเป็นตัวข้างหลังนึกออกไหม
เป็นมือสวยเลยเป็นแบบ
ใช่มือสวยเพราะทุกคนทำเล็บมาแล้วใช่ มันจะได้มีชีวิตขึ้นมาอีก
เป็นรูปมือสมมติ
หนูก็บอกว่าเราถ่าย beauty เข้าใจง่ายไหมเพราะว่าพื้นฐานทีมเราอะสวยหล่อมากๆจริงๆคืออันเนี้ยไม่ต้องถ่อมเพราะมันเห็นชัดเลยว่าทีมเราค่อนข้างแบบ มัน มันเด่นอะความสวยมันออร่าออกมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมีเวลา สิบห้า นาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ถึงแม้ทีม A จะได้ตากล้องมืออาชีพแต่ทุกทีมก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะมีเวลาในการถ่ายรูปเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น
Product เนี่ยมันจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันใช่ใช่มันต้องอยู่อยู่อย่างนี้
คาดการไม่ได้ก็คือเสื้อผ้า เสื้อผ้าเราไม่ beauty เลยสีดำสีขาวสีฟ้าซึ่งไม่มีอะไร beauty เลยก็เลยคิดว่ามันต้องแบบว่าโชว์ผิวเพื่อให้มันดูแบบเออลดความแบบสีเข้มของเสื้อผ้าลงอะไรแบบนี้ดึงความสนใจไปที่ผิวหน้า
ให้พี่นิวถอดเสื้อแล้วพวกเราใกล้ๆผิวเขาไหม
ใช่ได้
พี่นิวถอดเสื้อได้ไหม
เออรบกวนหลับตาหน่อยนะครับ
เอาเว้ย
มันคือคอนเซปต์ว่าแบบพอสุขภาพผิวเราดีเราก็ไม่อยากให้เสื้อผ้ามาเป็นอุปสรรค ในการบดบังสุขภาพผิวของเรานะครับคุณดูดีได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องต้องใส่อะไรให้มันเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวดูก่อน
โมระวังหน้าหายครับโมหน้าหายนะโมออกมาอีกโมออกมาอีกๆโมออกมาเยอะๆเลย
โมต้องออกมาเยอะ อ่าอย่างนั้นใช่แล้วอย่างนั้นแหละโอเค หนึ่งสองสาม
โคตรแบบโคตรคุ้มค่าเลยอ่ะใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งอะเรามาทำงานแล้วเราต้องเจอแบบดาราช่องเบอร์ใหญ่แล้วแบบว่าเห็นหดเขาอะสดชื่นเลยอะแบบเฮ้ยถ่ายไปเลยสามสิบหกชั่วโมงขอให้ได้เห็นแค่หดพี่หนูก็พอ
สี่นาทีฮะ
ก็คิดว่าแบบดูเป็นเรื่องงานนี้ถ้าเอาขึ้นมาทำแบบเนี้ยก็ดูเหมือนมีโอกาสได้เอาครีมไปรูป พี่นิวเพราะผลพี่นิวสีชมพูมากเลยค่ะคือถ้าแบบจู่ๆเดินไปทำมันก็ดูแบบหื่นกามแต่ว่าพอมันดูเป็นเรื่องงานมันดูเหมือนเรา professional แต่จริงๆก็คิดมาจากบ้านแหละถ้ามีโอกาส แล้วเขาพี่นิวดูไม่มีทางสู้เลยยิ่งรู้สึกแบบโอ้ยพี่นิวแบบมันดีต่อหนูกับพี่โมมากเพราะพวกหนูดูเป็นพวกบ้ากามสุดๆเลยอะค่ะ
เฮ้ยดี
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้ดี
อยากได้แบบว่าเหมือนเธอเหมือนเอาจมูกไปใกล้ๆหน้าพี่นิว อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคหนึ่งสองสาม
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับถ่ายไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือก
หนักใจแทนคู่แข่งอะเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าว่าอีกสองทีมอะเขาจะตีโจทย์แบบไหนนะแต่พอพอมาเห็นงานของเราเองแล้วมันมันว้าวอะมันแบบมันดีอะมันสื่อได้ทั้งตัวในแบบนางแบบต้องการสื่อสารไปถึงคนดูแล้วก็ product ที่ที่เราต้องการ present อะมันมันดีหมดเลยมันครบหมดเลยแล้วมันก็ตอบโจทย์หมดเลย
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาโอเค
และก็ถึงเวลาในภารกิจหลักของทีมที่พลังงานเหลืออย่างทีม B ครับ
พี่ฟอย
ครับ
เอาจักรยานมาปะเนี่ยมันมีจักรยาน
เธอ
เอาจักรยานมาปะ
ผมคิดว่าสอง อี พี ที่ผ่านมาผมมาเพราะความสามารถเหรอ ผมเอามาอยู่แล้ว
เฮ้ย
ผมกะไว้แล้วมันเป็นไม้เด็ด
มันมันแล้วมากกว่านั้นอะมันจะจึ้งมากไม่รู้นะคือถ้าเราสามารถถ่ายเป็นแบบนอนได้อะคือเหมือนว่าล้มทุกอย่างลงแล้วถ่ายมาจากอย่างเงี้ยคือมันจะดูยากกว่าแค่ยืน
ค่ะ อ๋อ เจนซีเว้ยเจนซี
หมายถึงว่าแนวนี้ลง
ใช่ใช่
เจนซี
เราเราเนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะไม่ต้องได้ใช้ขาเราอาจจะแค่เซลฟี่เราดู friendly กว่าด้วยเออ
ศูนย์จุดห้า
เจนซี
เอาจริง
ใช้ ศูนย์จุดห้า
เพราะเพราะพวกแล้วมันจะเห็นพอพวกเนี้ยชัด
ศูนย์จุดห้าได้ อุ้ยเธอดีอันนี้ดีฉันว่า
วางอย่างนี้ คอยเอาเอา
เพราะมันดูจริงใจกว่าเพราะไม่งั้นถ้าตั้งกล้องถ่าย
ใช่มันดูเล่น
ใช่
มันดู
ใช่
ใช่
เนี่ยเราตั้งใจเลยว่าจะไม่ต้องซีเรียสว่ามันชัดมากอะตรงนี้เบี้ยวบ้างไม่เป็นไรคืออยากถ่ายให้มันเหมือนเหมือนคนทั่วไปคนปกติอะถ่ายรูปโชว์เพื่อน อะไรอย่างนี้มากกว่า
ไม่ชื่อนะลองกินดู
อะแจกแจกให้เขา
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมพี่โหวตให้หนูด้วยนะอ๋อลืมไปพี่ไม่มีเหรียญ
แจกให้เขา
พี่เอางี้ พี่พี่พี่กดไลค์นะอย่าลืมนะเพราะพวกเราป้อนสาหร่ายพี่นะพวกเขาป้อนครีมพี่พี่กินไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอโพสปั๊บพี่เปิดโทรศัพท์เล่นไอจีหรือเปล่า
แอด
วางกล้องไว้เดี๋ยวหนูถือกล้องไว้ให้แป๊บเดียว
เขาเล่นไอจีหรือเปล่า
แอดเชียนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสามสองหนึ่งเดี๋ยวหนูถือกล้องไว้พี่เข้าไปปุ๊บกด
หรือไม่เอางี้ง่ายสุดพี่เอามือถือมาเลยเดี๋ยวหนูกดให้เลย
กดไลค์ให้พี่บอล
เรามั่นใจว่าทีมเราติดหนึ่งในสองทีมที่เข้ารอบแน่นอน
แน่นอนเราคือสินค้าที่ไม่ถูกเปรียบเทียบกับใครเลยแล้วมันเข้ากับ character ของพวกเราเนี่ยเห็นไหมเราเหมือนมีหม่อมแม่เราเหมือนมีลูกชายที่ดื้อซน มีเพื่อนสาวที่แบบแก่นซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูมี character ที่แตกต่างมันเหมือนขนมคือขนมเนี่ยมันเหมือนเป็นสินค้าชนิดเดียวแต่หลายรสชาติมันก็แบบเหมือนแบบพวกเรา character พวกเราที่มันดูแบบแต่งตัวไม่มาด้วยกันเลยแต่เราเราเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราถ่ายมาแบบเป็น feel แบบ Gen Z ไหม feel แบบมันๆมี emotion emoji เยอะๆหน่อยแล้วสีสันให้มันแบบให้มันดึงคนหน่อย attraction พอเห็นแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะดูเหมือนจะรกแต่แบบก็ดูนะอะไรอย่างเงี้ย
มีเวลา สิบห้า นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไป
ทีม B ที่มีแต่กล้องมือถือกับขาตั้ง จะสร้างสรรค์ผลงานในเวลา สิบห้า นาที ได้อย่างที่ใจต้องการหรือไม่ไปชมกันครับ
คือตอนประชุมกันน่ะเรารู้สึกว่าเราได้คอนเซ็ปต์ตรงชัดเป๊ะเรารู้เลยว่าเราคุยกันแม้กระทั่งว่าจะจัดวางอะไรตรงไหนเซลฟี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้แต่พอมาถ่ายจริง <laughs> คือพอมาถ่ายจริงมันโจ๊กมาก
เฟรมที่เราคิดในหัวเนี่ยไม่สามารถเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าได้มันต้อง feel แบบใช้กล้องหลังเท่านั้นเพราะเราเลือกที่จะเอามุมกว้างเพื่อให้เห็นรายละเอียดเยอะๆสนุกสนุกอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยไม่เห็นจักรยานไม่เห็นจักรยาน
กว้างกว่านี้กว้างกว่านี้กว้างกว่านี้
เชียร์พูดว่าอะไรนะ
ไม่มีจักรยานแล้วไม่เห็น
ไม่ได้ไม่ได้
คำถามคือมีทำไมก็ไม่รู้ด้วย
คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทีมเราแบบถ่ายดูไม่แน่อะไรเลยดูรกจังเลยอย่างเงี้ยแต่เราพยายามแบบที่จะแฝง product ทั้งสี่รสชาติเอาไว้ในภาพของเราเออนี่คือเป็นการแบบว่ากล่อมสะกดจิตให้ awareness
หรือว่าผมกด
คุณกด
ตรงๆเลยตรงๆแบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ความอนาถานะฮะดูในภาพ
มีเวลาเท่านี้
นี่ไงมันพร้อมไปกินที่ไหนก็ได้ เออเสียบเสียบไป
ได้ได้
ได้ได้ได้
น่ารักมากนี่เห็นเปล่า
คือรูปที่ได้มาเนี่ยเยอะมากแต่รูปที่ได้มีน้อยเท่าเดิม
คือออกมาเราโอเคนะทั้งสามคน happy
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเอาปรบมือ
ช่วงหน้ามาชมอีกหนึ่งทีมที่เหลือที่เล่นท่ายากไม่แพ้ทีมอื่น
พี่ซีพี่ซีฝากกดทีนึงได้ไหมครับได้ไหม
ผมช่วยคุณไม่ได้
แกล้งทำมือลั่นหน่อยคนในสตูมาช่วยกดคนหนึ่งได้ไหม
ไปไปไป
ห้า สี่ สาม สามออกมาจากสตูเดี๋ยวนี้ฮะโดนไหมเนี่ย